อ่านะครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำลิงก์เว็บไซต์สำหรับไว้ยิงโฆษณานะครับ ของเรานะครับสำหรับสายเทาเนาะอันนี้อันนี้เบสก็คือจะมา hosting นะครับ hosting ลิงก์เว็บไซต์สายขาวนะครับ ก่อนจะยิงเทาเราต้องยิงขาวก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ผมจะ hosting กับ Firebase เนาะ Firebase ที่เป็นบริการที่ฟรีและก็ดีนะครับ ฟรีและก็ดีมากนะครับ เข้ามาที่ Firebase แล้วนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยมันมันมีโปรเจกต์อยู่อยู่แล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ผมจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ อันนี้เขาให้เราสร้างนะครับ แล้วก็ผมจะพิมพ์คำว่าเอ่อเว็บแล้วกันนะครับ web test นะครับ T E S T นะครับ web web test x แปดแปดแปดโอเคอ้าวยังมีคนใช้อยู่นะครับแปดแปดอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้มันก็จะไปเป็นเป็นมีผลกับลิงก์ตัวที่ว่ามันจะไปโชว์อยู่ที่ ยู อาร์ แอล นะครับ ผมกด continue นะครับ แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ มันก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านนะครับ ที่ทำโฆษณาอยู่แล้วก็โดนโดนแบนลิงก์บ่อยๆนะครับ บางครั้งเนี่ย ถ้าเราเอ่อเขาเรียกว่าก็คือลิงก์เนี่ยมีผลสำคัญมากๆนะครับสำหรับการทำโฆษณา Google นะครับสำหรับทำการทำโฆษณา Google เนาะจะมีผลมากสำหรับลิงก์นะครับ เราต้องเปลี่ยนลิงก์ใหม่อยู่เสมอนะครับ ต้องเปลี่ยนลิงก์ใหม่อยู่ตลอดตลอดนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นโฆษณาได้นะครับ ผมก็เลือกไปที่ Hosting นะครับ Get Start นะครับ โอเคอ๋อผมลืมไปนะครับ ก็คือ อันดับแรกความจริงแล้วเราเราต้องมาติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ Node.js นะครับ พิมพ์ว่า Node นะครับ Node.js นะครับฮะ Node.js นะ คลิกเข้าไปนะครับ เลือกอันแรกเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะกดเปิด รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ กดเปิดปึ้ม เข้ามาแบบนี้นะครับอ๋อปกติเนี่ยมันจะให้กด next เนาะที่นี่ผมเคยติดตั้งไปแล้วนะครับ มันก็กดตรงนี้นิดนึงนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดไปนะครับ ติดตั้งนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันสำเร็จนะครับ การติดตั้ง Node.js เนาะพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเรียกเขาขึ้นมาใช้เนี่ย ก็ต้องใช้พิมพ์คำว่าอ๋อมันอยู่มันอยู่ใน command prompt นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า run ก่อนก็ได้นะครับ run แล้วก็ cmb นะครับ cmd นะครับ กด enter นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หลังจากที่เข้าเข้ามาที่หน้านี้แล้วแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือ อันนี้คือไฟล์โปรเจกต์ของผมนะครับ ที่ว่าผมจะเอาขึ้นเนาะผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พี จี Phone นะครับ ผมตอนนี้มันเปิดอยู่ในเครื่องของผมนะ เห็นเห็นไหมมันเปิดอยู่ในไดรฟ์ C นะครับ user แล้วก็ใน addark แล้วก็ใน desktop แล้วก็ใน พี จี phone dot com นะครับ เปิดในไฟล์ index dot html นะครับ อ่า นะครับ ปิดตัวนี้ลงไปจะได้ไม่งงนะครับ เปิดนี้ขึ้นมานะครับ ทีเนี้ยผมก็ต้องสไลด์เข้าไปที่ desktop นะครับ ดี ซี ดี ซี แล้วก็ desktop นะครับ desktop นะครับ อ้าว ผมพิมพ์ผิดเนาะ อ๋อ โอเค พอดีไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ดี ซี อ่า เอา backslash ให้มันกลับมาอยู่ที่ ไดรฟ์ C ก่อนนะครับ แล้วก็ ดี ซี แล้วก็ slash เอ่อ บี ซี แล้วก็ เอ่อ นะครับ ผมก็จะลากโฟลเดอร์นี้เข้ามาวางนะครับ นะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ปรากฏ enter นะครับ โอเค มันเข้ามาอยู่ที่หน้าที่โฟลเดอร์นี้เรียบร้อยนะครับ โฟลเดอร์อันนี้ dot com นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะทำการติดตั้งแพ็กเกจตัวแรกคือตัวนี้นะครับ ที่เขาให้ติดตั้งก่อนนะครับ ผมกด copy มานะครับ เอาวางข้างๆกันหน่อย ให้มันเล็กลงมาหน่อยนะครับ แบบนี้นะ ผมกดคลิกขวานะครับ คลิกขวามันก็วิ่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ enter ไปเลยครับ มันก็จะทำการติดตั้งแพ็กเกจของแพ็กเกจของ Firebase ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมา มา hosting ได้นะครับ เราต้องต้องต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนเนาะโอเค หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กดที่นี่นะครับปึ๊บนะครับ มันให้เราล็อกอินนะครับ Firebase login นะครับ แล้วก็คัดลอกมาแล้วก็มากดคลิกขวา อ่า นะครับ เห็นไหม Firebase login นะครับ หรือเราจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ เขาก็จะล็อกอิน อ่า แล้วก็กด yes นะครับ มันก็จะล็อกอินที่โคมตัวนี้เลยนะครับ โคมตัวนี้เลย เราก็กดเข้าไปนะครับ กดอนุญาตนะครับ อ่า เท่านี้คือสำเร็จนะครับ คือล็อกอินสำเร็จนะครับ จะขึ้นหน้าแบบนี้เนาะ อันดับแรกนะครับ เพื่อป้อง อ่า โอเค ไม่เป็นไร ผมก็ทำตามขั้นขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือ Firebase init นะครับ กดมาวางนะครับ คลิกขวานะครับ ไปกด enter นะครับนะครับ จากนี้ให้กด Y นะครับ คือ yes นะครับโอเคเราก็กดลูกศรนะครับ กดลูกศรเลือกเลื่อนลงมานะครับ
กดลูกศรเลื่อนลงมานะครับ มาที่อ่านี่นี่นะครับ hosting นะครับ แล้วก็กด space bar นะครับอ่าหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นลูกศรมันมันจะขึ้นดอกจันแบบนี้นะครับ เรากด enter เข้าไปนะกด enter ไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ กด enter ต่อไปนะครับ อันนี้มันให้เราเลือกโปรเจกต์นะครับของผมมีสองโปรเจกต์จะเห็นได้ว่าผมมีสองโปรเจกต์เห็นไหมผมก็เลือกโปรเจกต์ที่ผมสร้างมาใหม่ก็คือแปดแปดแปดเมื่อสักครู่นะฮะ กดเข้าไปนะครับ มาทำการสร้างสร้างโฟลเดอร์ Public ขึ้นมานะครับ เราก็กด enter ไปนะครับ อันนี้เขาถามให้เรา confirm แล้วกด yes นะครับ กด Y นะครับ กด Y อันนี้ setting แล้วกด N นะครับ กด N โอเค เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โฟลเดอร์ตอนนี้นะครับ เขาสร้างอันนี้ขึ้นมาให้แล้วเนาะเขาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาให้นะครับ อ่า นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ เขาจะมาอ่านไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล มาอ่านไฟล์ index dot เอช ที เอ็ม แอล ในนี้นะครับ ในโฟลเดอร์ตัวตัวนี้ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้มันเป็น เป็นค่า default ของเขานะครับ ผมก็จะย้ายของผม ผมก็จะลบของเขาออกนะครับ ปึ๊บ ลบออกไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาโฟลเดอร์ของผมเข้าไปใส่แทนนะครับ เอาเข้าไปให้หมดนะครับ อ่า ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ กดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ Firebase Deploy นะครับ Firebase Deploy ผมกดคัดลอกนะครับ แล้วมากดคลิกขวานะครับ Firebase Deploy ขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะ อ่า นะครับ host host ไฟล์นี้ขึ้นมาให้เรานะครับ อ่าสำเร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันอันนี้ก็คือลิงก์เว็บไซต์ของเรานะครับ เห็นไหมผมกด Ctrl C นะครับ เปิดลิงก์ตัวใหม่นะครับ ผมเข้ามาดูนะอ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่เราได้สร้างที่เราได้ลิงก์ขึ้นมาเมื่อเมื่อสักครู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับการแก้ไขนะ อันนี้ผมจะผมจะข้ามไปถึงขั้นตอนการแก้ไขเลยเลยนะครับ เราก็เข้ามาแก้ไขที่นี่นะครับ ที่ตัวนี้ของเรานะครับ สมมุติว่าผมจะทดลองแก้ไขให้ดูเนาะ ผมก็จะเปิดอันนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาใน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  index ของผมนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวไหนดีล่ะ เปลี่ยนให้ดูตัวตัวไหนดีนะ อ่า ใส่รูปเข้าไปสักรูปหนึ่งเนาะ หลังจากที่โฆษณาเราขึ้นผ่านแล้วนะครับ ผมก็อาจจะใส่รูปติดแบนเนอร์นะฮะ ทดลองนะ ทดลองนะครับ อ่าโอเค ผมจะเอาตัวนี้ออกไปแล้วกัน นี่ผมจะทดลองให้ดูเลยนะครับ อันนี้ผมก็คือเป็นรูป อ๋อ รูปนี้ไม่มีอยู่ในโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมหารูปให้สักครู่ก่อนนะครับ อ๋อ เอารูปไหนดีนะครับ สักครู่นะครับ อ่า เข้ามาดูกัน ผมจะ copy รูปนี้ไปวางในโฟลเดอร์นี้ เข้าไปวางในที่เดียวกับมันนะครับ เข้าไปวาง โอเค รูปนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ย รูปมันเสียปะโอ้โห รูปเสียไปแล้วนะครับ แล้วผมหารูปใหม่ให้แล้วกันนะครับ อ่ะ ถ้างั้นอ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนทั้ง เปลี่ยนทั้งไฟล์เลย เปลี่ยนทั้งไฟล์เลยเนาะ ก็คือถ้า ก็คือเปลี่ยนการเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งไฟล์นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อตัวนี้ไปก่อน มาเป็น อ่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปก่อนนะครับ แล้วก็จับโฟลเดอร์ จับ จับไฟล์ตัวนี้ลากเข้ามาแทนนะครับ ก็คือมันจะอ่านอย่าง อย่างที่บอกนะครับ มันจะอ่านไฟล์ index ใน ในโฟลเดอร์ public นะครับ ใช่ไหม ไฟล์นี้มันก็จะไม่อ่านนะครับ มันจะอ่านไฟล์นี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นผมก็จะไม่แก้ตัวนี้ อันนี้ปิดไปนะครับ ก็ในการแก้ไขนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็อันนี้เลยนะครับ Firebase deploy เลยนะครับ สำเร็จนะครับ เท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะว่าเป็นยังไง โอเค อ่านะครับ มันก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แล้ว เห็นไหม โดยการที่ลิงก์เดิมนะครับ ลิงก์ลิงก์เดิมนะครับ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แล้ว โอเคเนาะ เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจก็สอบถามผมได้นะครับ ยินดีให้ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเว็บไซต์ที่จะเอามายิงโฆษณานะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนขึ้นตัวนี้ด้วยนะครับ อ๋อ ตอนนี้ลิงก์มันไม่สวยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีผมซื้อโดเมนไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่เราเรายังไม่ไม่เคยได้ซื้อเนี่ย ผมจะเข้าไปที่ Firebase ใหม่นะฮะ Firebase Firebase วิธีการใส่โดเมนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีสองลิงก์ให้ให้ให้เราเลือกถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้คือ add domain นะครับ ถ้าผมจะใส่ใส่โดเมนก็ ก็คืออันนี้ผมก็เข้ามาดูที่อ๋อโดเมนของผมก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับโดเมนของผม คือเป็นโดเมนนี้ ผมจะเลือกไปที่ ดี เอ็น เอส นะครับ เข้าไปที่ผมก็ copy โดเมนตัวนี้มานะครับ มาวาง กด อ่า นะครับ เขาให้เราเราเอา เอาไอเอา ไอ พี ตัวตัวเนี้ยนะครับ ไปใส่ใน ดี เอ็น เอส ตัวนี้เนาะ ผมก็กดเลือกนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ แล้วก็แล้วก็มันปกติเนี่ย default เนี่ยมันก็คือมันมันก็จะอยู่ที่อยู่ตรงไหนไม่รู้แหละ แล้วก็เราก็เปลี่ยนเป็นระเบียน A นะครับ เปลี่ยนเป็นประเภท A นะครับ แล้วก็ใส่ อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็น World Wide Web นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ แบบนี้นะครับ กดบันทึกนะครับ ถ้าเป็นโดเมนใหม่ๆเนี่ยจะอาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วันก็เป็นไปได้นะครับ ก็เพราะเพราะนั้นรอนิดนึงนะครับ ผมจะลองเอาตัวนี้มานะครับ Copy ตัวนี้มา มาเปิดหน้าใหม่นะครับ เพราะว่าไอเนี้ยผมเป็นโดเมนเก่า มันอาจจะเปิดได้เลยนะครับ อ๋อ นี่ยังนะครับ ยังรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ เขาให้รอก่อน Firebase ตัวนี้
รอก่อนนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามาแล้ว นี่ เห็นไหม มาแล้วนะครับ ผมกลับไปที่ เว็บ ก่อน ลองดูว่าเว็บมายังนะครับ อ่า เอ๊ะ นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้มาแล้ว อ่า โอเค แบบนี้นะครับ มันก็มาเป็นลิงก์ของเราแล้ว เห็นไหม เป็นลิงก์ของ เป็นลิงก์ของเราแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าลิงก์ของเรานะครับ เราสามารถแก้ แก้ไขเนื้อหาในลิงก์ตัวตัวนี้ได้นะฮะ นะครับ อันนี้หลายๆคนก็จะเข้าใจนะครับ อีกหลายคนจะก็จะไม่เข้าใจ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม กดเข้าไปนะครับ อ๋อ ขอโทษทีนะครับ ที่มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันต้อง add เว็บตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป กดเข้าไปนะครับ มันต้อง มันต้องขึ้นสองอย่างอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับ อ่า นะฮะ จะเห็นได้ว่าเป็นเว็บแล้ว เอ้า สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ อ่า นะครับ อ๋อ มันเปลี่ยนเส้นทางนะครับ มัน มันเปลี่ยนเส้นทางจาก เว็บมาเป็นตัวนี้ธรรมดานะครับ เพราะว่ามันชี้ให้เปลี่ยนเส้นทางไหม มันสักครู่เห็นไหม คือมันเป็นเส้นทางนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ